หยัง
ตัวหยัง
ฮะ
มันบ่แม่นอันกระรอก กระรอกน้อยแม่ ลูกกระรอกตัวนี้ นี่แหม ลูกกระรอก
มาแต่ตรงไหน
จ้ะ เอา เฮ็ดจั่งใดดีอะ
จับเอาตัว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ้ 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 เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ลองเอาก้อนเยอะดีค่ะ
เออ เออ เดี๋ยวก่อน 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 อุ้ย เดี๋ยว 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 ทำไงดีวะ มันจะจัดฉันไหมเนี่ย เอ้า แมงอยู่ไสนะมันเนี่ย ฮะ